ในลักษณะของการยิงแบบแม่นยำ จริงๆแล้ว สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ J Action Guy วันนี้มีปืนอีกหนึ่งกระบอกแล้วนะครับ มาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของ kimber นะฮะ kimber ตัวนี้นะฮะคืออชื่อรุ่นนะครับ kimber Stainless Ultra Carry ทู นะครับ ไม่มีลูกนะฮะโอเคโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันนะครับ เจ้า kimber Stainless Ultra Carry ทู ตัวนี้นะฮะ เฟรมปืนเนี่ยทำมาจากอลลอยนะครับ ส่วนสไลด์ตัวนี้เนี่ยสไลด์เนี่ยทำมาจากสแตนเลสนะฮะ แต่ว่าทำเป็นผิวด้านนะครับ ตัวเฟรมด้านล่างนี้เป็นอลลอยนะฮะ สไลด์เป็นสแตนเลส ส่วนลำกล้องทำจากเหล็กนะครับ ทำจากเหล็ก ซึ่งลำกล้องของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ สาม นิ้วเท่านั้นนะฮะ โดยลำกล้องเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างดูแล้วบึกบึนมากครับ <laughs> สังเกตดูนะครับเพื่อนๆว่าลำเขาจะหนามากนะฮะ ลำกล้องจะทำมาหนามาก แล้วที่ปลายลำของของตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะปากแต่นะครับ ซึ่งการที่ทำปลายลำเป็นปากแต่เนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีบูทเพื่อที่จะมาประคองปลายลำกล้องอีกทีนะฮะ เหมือนอย่างเช่นพวกโค้กหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ โอเค ส่วนระบบ safe นะครับ safe เนี่ยคัน safe จะมีมาให้ข้างเดียวนะฮะ ก็คือข้างนี้นะฮะ ข้างนี้ไม่มี เราจะเข้า safe ได้ก็ต่อเมื่อขึ้นลำนะฮะ หรือว่าง้างนกไว้นะฮะ ถึงจะเข้า safe ได้นะครับ โอเค แล้ว ก็จะมีตัว safe หลังอ่อนด้วยนะฮะอ่าก็คือเหมือนเหมือนปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยแหละนะฮะจะมี safe หลังอ่อนนะฮะพร้อมกับมีสมอล็อกเข็มด้วยนะครับสำหรับปืนรุ่นนี้นะครับ อ่าซึ่งก็อย่างที่ทราบๆกันนะฮะก็ มันสามารถ การปืนลั่นได้นะฮะตอนตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วน ไกปืนนะครับไกปืนที่ทำจากอลลอยเช่นกันนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าไกเนี่ยจะมีรูไว้สำหรับขันสกรูนะฮะเอาไว้สำหรับตั้งระยะไกได้นะครับ ส่วนน้ำหนักไกเนี่ย ผมเช็คแล้วอยู่ที่ประมาณห้าปอนด์นะฮะอยู่ที่ประมาณห้าปอนด์ ความยาวของตัวปืนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมิลนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมิล ส่วนความสูง หนึ่งร้อยสามสิบมิลนะครับ ความหนา ที่วัดได้ในจุดที่หนาที่สุดนะฮะก็อยู่ที่สามสิบห้ามิล นะครับ น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะครับ โอเคแมกกาซีนบรรจุได้ทั้งหมด แปดนัดนะฮะสำหรับตัวเก้ามม อ๋อโทษทีนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ใช่แปดนัด แม็กจะบรรจุได้แปดนัดนะครับ รู้สึก รุ่นนี้มันเหมือนจะมีเป็นจุดสี่ห้าด้วยนะครับจุดสี่ห้าเนี่ยหรือสิบเอ็ดมมเนี่ยจะบรรจุได้เจ็ดนัดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค ศูนย์หน้าและศูนย์หลังก็อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่สามารถปรับได้นะฮะอาจจะมีได้ก็คืออาจจะเคาะได้ซ้ายขวานะครับเคาะซ้ายขวาได้บ้างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง ถอดสไลด์ให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีถอดสไลด์ของตัว Kimber เนี่ย จะแตกต่างจากปืนทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นิดหน่อยนะฮะ โดยที่เขาจะให้อุปกรณ์มาชิ้นหนึ่งนะครับ อ่าก็คือ ตัวนี้นะฮะจะมีเหล็กให้มาหนึ่งชิ้นอันนี้เป็นของโรงงานให้มาเลยนะครับ ซึ่ง ก่อนที่เพื่อนๆจะถอดสไลด์เนี่ย เราจะต้องอ่าก็ ค้างสไลด์ไว้ก่อนนะฮะ ให้สังเกตนะครับว่าตรง guide rod เนี่ย จะมีรูอยู่ ผมไม่รู้นะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่ามันจะมีรูอยู่ตรงนี้มีรูเล็กๆอยู่ตรงแกน guide rod นี้นะฮะ ให้เราเอาตัวเหล็กที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ สอดเข้าไปพูดง่ายๆว่าเหมือนกับเรา ไปขัด ขัดเอาไว้อย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆ แทงสอดเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็คาไว้อย่างนี้แหละนะฮะ จากนั้น เราค่อยปลดสไลด์นะครับตามตามแบบวิธีของการปลดสไลด์ของปืนทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะให้เลื่อนจุดตำแหน่งมาให้ตรงจุด นะครับ แล้วก็ดันตัวสลักตัวนี้ออก นะฮะเหมือนปกติ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ปล่อยปล่อยสไลด์ไปนะฮะ จะสังเกตได้ว่าเหล็กตัวนี้ ที่ที่เราสอดไว้เนี่ยมันจะค้ำไว้ ค้ำแกน คือคือคือพูดง่ายๆว่ามันจะค้ำ สปริงของ guide rod เอาไว้นะฮะซึ่งอยู่ภายในจากนั้นเราเอา ถอดสไลด์ออกนะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมฮะเวลานี้เขาจะค้ำไม่ให้ guide rod เนี่ย หดกลับเข้ามา ซึ่งที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเราไม่สอดเหล็กตัวนี้ไว้เนี่ย guide rod สปริง guide rod จะทำหน้าที่ยัน ตัวนี้นะฮะมาชิดกับตัว ลำกล้องข้างบนตัวนี้เลย มันจะทำให้เราถอดไม่ออกอถอดไม่ออกนะฮะถอดไม่ได้เลย แต่พอเราขัดด้วยวิธีนี้เนี่ย มันจะเหลือช่องว่างนะฮะเราสามารถ ดึง guide rod ออกได้นะครับมันต้องวางให้ตำแหน่งมันพอดีอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องสอดออกมาทางนี้นะฮะ อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะดึงออกมาได้ นะครับ จากนั้นก็ปกติครับลำกล้องเราก็ต้องถอดออกด้านหน้านะฮะ สังเกตนะฮะที่ที่ลำกล้องจะมีตัวนี้อยู่นะฮะเราต้องพลิกไปด้านหน้าก่อนนะครับไม่งั้นเวลาเราถอดเนี่ยลำกล้องเราต้องถอดออกทางด้านหน้าเนี่ยมันจะติด มันจะติดนะฮะ พลิกตัวนี้ลงไปให้เป็นแนวนอนแล้วก็เลื่อนออกไปเลย โอเค นี่คือตัวลำกล้องของ เจ้า Ultra Carry ทู นะฮะความยาวสามนิ้วนะฮะตัวนี้ ตรงนี้แหละครับเมื่อกี้ที่ชี้ ที่ที่แจ้งไปว่ามันเป็นลักษณะปากแต่นะครับ ตรงนี้จะเล็กนิดนึงแล้วก็จะมาใหญ่ที่ปลายนะครับ โอเค ส่วนที่สไลด์นี่นะฮะก็จะมีสมอล็อกเข็มอย่างที่ผมบอกไว้นะครับตรงนี้ ซึ่งตัวสมอล็อกเข็มเนี่ย เขาจะทำงานสัมพันธ์กันกับตัวนี้ ตัว safe หลังอ่อน เมื่อเราบีบหลังอ่อนเนี่ย ตรงนี้จะมีเข็มแทงขึ้นมา เพื่อนๆเห็นชัดไหม เมื่อเราบีบหลังอ่อนปุ๊บเนี่ยตรงนี้เข็มตัวนี้จะโผล่ขึ้นมา เห็นไหมฮะตัวนี้ มันจะโผล่ขึ้นมา ยันกับตัวสมอล็อกเข็มเนี่ยให้ ให้เปิดการทำงานของเข็มพูดง่ายๆนะฮะคือยันให้ สามารถ เข็มแทงชนวนสามารถทำงานได้ นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวกดตัวสมออีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกลับเลยนะครับ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ อ่าใส่กลับไปนะฮะ คราวนี้ตัวนี้ เราควรจะต้อง ปล่อยสลักตัวนี้ได้ละนะครับ ก็โดยเอามือดันไปเลยฮะ ดันให้สปริงมันคืนตัวออกไปนะฮะ แล้วเราก็ดึงสลักตัวนี้ออกแล้วก็ค่อยๆปล่อย อ่าคราวนี้มันก็จะกลับมาชน ที่เดิมมาแล้วนะครับแต่ถ้าเรามาดันตอนนี้เนี่ยมันแข็งมากครับมันจะลำบากนิดนึง นะฮะเขาเลยให้ตัวนี้มาเป็นอุปกรณ์เสริมตัวช่วยสำหรับถอดสไลด์นะครับ โอเคที่เหลือก็ประกอบกลับเข้าไป โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ทดสอบตัวปืนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบสักสามนัดนะฮะ ในลักษณะของการยิงแบบแม่นยำ จริงๆแล้วอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสไปที่ปืนเป็นหลักนะครับในระหว่างการเทสยิง ของผมในแต่ละครั้งนะครับ ดูว่าการทำงานของปืนเป็นยังไงนะฮะ recoil เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของความแม่นยำเนี่ยเราก็ โฟกัสเป็นระดับที่สองนะฮะ เพราะว่า แต่ละคนที่ยิงเนี่ยแม้กระทั่งคนคนเดียวกันยิงปืนกระบอกเดิมนะฮะยิงสองครั้งกลุ่มก็ไม่เหมือนกันนะฮะยิ่งถ้าเป็นคนละคนกันแล้วเราก็ สายตาคนเรามันก็ไม่เท่ากันนะฮะ ปืนกระบอกเดียวกันคนสองคนยิงกลุ่มก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆสูงสุดก็คือโฟกัสไปที่การทำงาน แล้วก็พวก recoil อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคไปดูเป้ากันครับ กลุ่มก็โอเคอยู่นะครับสำหรับปืนลำกล้องสามนิ้วนะฮะในระยะสิบเมตรกลุ่มประมาณนี้ก็พอได้ครับ แต่เดี๋ยวผมจะทดลองยิงเร็วนะครับให้เพื่อนๆได้ดูแรง recoil นะฮะของปืนตัวนี้กันนะครับ สำหรับ kimber Ultra Carry ทู ลำกล้องสามนิ้วนะครับ โอเค เรามาพูดถึงราคากันนะฮะ คือจริงๆ ปืนรุ่นนี้เนี่ย kimber Stainless Ultra Carry ทู ตัวนี้เนี่ย ออกมานานแล้วนะฮะ อ่า ออกมาก็น่าจะเกือบสิบปีแล้วแหละ ตอนนั้นพี่เจ้าของปืนเนี่ย รับมาดูแลในราคา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณเกือบเกือบแสนนะ ตอนนู้นนะฮะ ส่วนปัจจุบันนี้มันก็จะกลายเป็นรุ่นอื่นไปแล้วนะฮะ มันก็จะมีรุ่นอื่นเข้ามาทดแทน แต่รูปทรงก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะฮะ จะมีรุ่น Pro Carry มีรุ่น Raptor อะไรนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็ถ้าสนใจปืนของ kimber นะครับ ก็ลองสอบถามทางร้านดูนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปืนที่จับกระชับนะฮะ จับกระชับ จับกระชับดีเลยจริงๆ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่หนักมากด้วยนะครับ ด้วย รูปทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เป็นปืนที่สวย สวยเลยครับ โอเคครับ Kimber Stainless Ultra Carry ทู วันนี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่อง J Action Guy ไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวมีปืนใหม่ๆเข้ามาผมจะทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ